ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับแบตเตอรี่นะครับ คือแบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็อยู่ดีๆวันนี้ รถก็ไฟ แบตเตอรี่หมดเลยนะครับ ก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ เปิดไฟเลี้ยวไฟต่างๆก็ไม่ออกเลยก็ เดี๋ยวเราจะลองมาวัดดู แบตเตอรี่กันก่อนนะครับ ว่าจะเหลือไฟอยู่เท่าไหร่ ปกติแบตเตอรี่ก็แบตเตอรี่รถ จักรยานยนต์ก็คือ สิบสอง โวลต์นะครับ เดี๋ยวเราลองมาวัดไฟดูก่อนว่า ไฟจะเหลือเท่าไหร่ประมาณกี่โวลต์นะครับ เดี๋ยวให้น้องเขาลองวัดดูนะครับ ครับ ตอนนี้ก็คือจะใช้ มิเตอร์นะครับ มิเตอร์เข็มเนาะนะครับ ในการ วัดนะครับ แบตเตอรี่ก็จะมีอยู่สองขั้วนะครับ ขั้วขั้วบวกอยู่ด้านนี้นะครับ ก็ใช้ อ่า แดงดำนะครับ แดงก็ขั้วบวกนะครับ ครับ ตอนนี้อ่าเดี๋ยวลองเอาเข็มออกอีกทีนึงนะครับอ่ะตอนนี้ก็คืออ่ะเดี๋ยวเราลองวัดดูนะครับ อ่า คือ เอ่อตรงกลางตรงนี้คือสิบโวลต์นะครับ ตรงตรงเลขสิบเนี่ยนะครับ คือสิบโวลต์ แต่ตอนนี้สังเกตนะครับ เข็มไม่ถึงสิบเลย มันก็จะประมาณ เจ็ดแปด โวลต์ เก้าโวลต์ไม่น่าถึงนะนะครับ ประมาณ เจ็ดแปด โวลต์ประมาณนี้ นะครับ เพราะว่าสิบอยู่อยู่ตรงตัวเลขตรงนี้ นะครับอ่ะ ก็เราวัด มิเตอร์เข็มดูนะครับ ก็ จริงๆแล้วต้อง สิบสอง โวลต์ แต่ตอนนี้เหลือแค่ประมาณ แปด โวลต์นะครับ ก็เดี๋ยว เราลองใช้ตัวชาร์จวัดดูอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองใช้ตัวชาร์จลองวัดดูนะครับว่าไฟจะ เป็นเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขให้เราดูนะครับ อ่าสังเกตไหมครับ ไฟ ประมาณ แปดจุดสาม โวลต์นะครับ ก็ไฟลดลงมากนะครับ จริงๆแล้วต้อง สิบสอง โวลต์ แต่อันนี้เหลือแค่ แปดจุดสาม โวลต์เองนะครับ สังเกตขึ้นหน้าจอ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้นะครับ เป็นตัวชาร์จ ไฟเข้าเข้าแบตเตอรี่เนาะนะครับ แล้วหลังจากชาร์จเต็มเราก็จะมาดูกันว่า แบตเตอรี่สามารถที่จะ สตาร์ทนะครับ เปิดไฟต่างๆของรถมอเตอร์ไซค์ได้หรือไม่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะ มาชาร์จกันนะครับครับ ตอนนี้ก็ คือเสียบเสียบปลั๊กเลยก็ได้อ่ะตอนนี้เราก็จะใช้ตัวนี้นะครับในการ ในการชาร์จนะครับ อ่า อ๋อโอเค ครับ ตอนนี้สถานะนะครับ อ่ะ อ่ะตอนนี้กำลังเริ่มชาร์จละนะครับ อ่าตอนนี้กำลังเริ่มชาร์จนะครับ อืมสังเกตตรงนี้นะครับ อ่า ก็ เดี๋ยวหลังจากที่ชาร์จเต็มนะครับเราก็จะมา วัดไฟกันอีกทีหนึ่งนะครับว่า จะไฟจะเข้าไปทั้งหมดกี่โวลต์นะครับ ก็เดี๋ยวเรามา ชมคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมก็จะ หยุดวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันตอนที่แบตเตอรี่เต็มนะครับ ตอนนี้เราก็จะ ทิ้งแบตเตอรี่ชาร์จไฟเอาไว้แบบนี้ก่อนนะครับ โอเคครับผม ครับหลังจากที่เราชาร์จแบตไว้ทั้งคืนนะครับก็เช้านี้ก็ ไฟเต็มเรียบร้อยนะครับ ผมเพิ่งวัดดูได้ประมาณ สิบ สิบสาม สิบสามโวลต์เช้านี้นะครับเดี๋ยวจะวัดให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ครับตอนนี้เราก็จะ ใช้มิเตอร์เข็มวัดนะครับ <coughs> อ่า ครับ สังเกตจากเมื่อวานนะครับเมื่อวานก็คือ ขีดตรงนี้คือเขาอยู่ฝั่งนี้นะครับก็คือประมาณแปดตอนนี้เข็มดีดขึ้นไปประมาณ สิบสอง สิบสามโวลต์นะครับตรงนี้สิบ นะครับก็ตอนนี้ ขึ้นไปประมาณสิบสามโวลต์นะครับก็ตอนนี้ คาดว่าไฟเต็มนะครับสิบสามโวลต์เดี๋ยวเราจะใช้ตัวชาร์จ วัดดูแบบ แบบเป็นแบบดิจิตอลอีกทีนึงนะครับ อ่า อันนี้ก็โอเคไฟเต็มนะครับ อ่ะ ต่อไปตอนนี้เราก็จะใช้ตัวชาร์จนี่แหละนะครับในการวัดเพราะว่าตัวชาร์จจะขึ้นแบบ ดิจิตอลนะครับจะดูง่ายหน่อย อ่า อ่ะตอนนี้ขึ้นมา สิบสองจุดเจ็ด โวลต์นะครับ อ่าก็คืออยู่ประมาณนี้นะครับก็ ถือว่าไฟเต็มนะครับ สิบสองจุดเจ็ด โวลต์คือตอนเช้าช่วงเช้าผมช่วงเช้าตอนที่ถอดออกใหม่ๆนะครับ ถอดสายไฟออกใหม่ๆผมวัดได้ประมาณ สิบสาม โวลต์นะครับตอนนี้ก็ drop ลงมานิดนึงก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่ากระแสไฟเต็มนะครับโอเค ครับหลังจากเมื่อกี้เราได้ วัดค่าโวลต์ดูนะครับค่าโวลต์เต็มนะครับตอนนี้เพราะว่าเราผ่านการชาร์จไว้ทั้งทั้งคืนนะครับเมื่อวาน แต่เราจะ ต้องมาดูค่า ซี ซี เอ นะครับตัวแปรสำคัญคือค่า ซี ซี เอ ว่าค่า ซี ซี เอ เนี่ย สูงหรือไม่นะครับปกติแบตเตอรี่นะครับแบบนี้ของรถจักรยานยนต์นะครับก็อย่างน้อยก็คือต้องหนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นอะนะครับค่า ซี ซี เอ นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แปดสิบประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าค่า ซี ซี เอ เท่าไหร่นะครับ ไฟเต็มแต่ ซี ซี เอ มีเท่าไหร่นะครับ ครับเดี๋ยวผมก็จะ ใช้ตัวนี้คีบก่อนนะครับ บวกนะครับแดงขั้วบวกนะครับ ดำขั้วลบนะครับ อืม อ่ะ สำหรับการใช้เครื่องนะครับ ผมก็ไม่คือไม่สอนแล้วนะครับ เพราะว่าเคยสอนนะครับวิธีการใช้เครื่องเพื่อนๆก็ลองย้อนไปดูคลิปก่อนๆหน้านี้ได้นะครับ เพราะว่าผมมีสาธิตเอาไว้อยู่นะครับ วิธีการเทสนะครับ เดี๋ยวผมจะดูว่าค่า ซี ซี เอ เท่าไหร่นะครับ อืม อ่ะเพื่อนๆดูนะครับ ตอนนี้ผมวัดค่า ซี ซี เอ นะครับ อ่า มีแค่ เอ่อ มีแค่ สามสิบหก นะครับ ค่า ซี ซี เอ ตรงนี้นะครับ มีแค่ สามสิบหก ส่วนโวลต์เนี่ยเต็มนะครับ อ่า โวลต์นี่ สิบสอง โวลต์ ก็คือ เอ่อ แบตเตอรี่ก้อนนี้มันไฟ สิบสอง โวลต์ ก็โวลต์เต็มครับ โวลต์เต็ม แต่ค่า ซี ซี เอ นะครับ สำคัญคือตรงนี้แค่ สามสิบหก ดังนั้นแล้ว อืม ก็น่าจะเป็นผลจากตัวเนี้ยนะครับ ที่ถึงแม้โวลต์จะเต็มแต่ไม่มีไฟก็คือเกิดจากค่า ซี ซี เอ ต่ำนะครับ ตามที่ผมได้พูดก็คือค่า ซี ซี เอ นะครับ จริงๆแล้วต้องประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้น นะครับ สูงๆก็ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดสิบ นะครับ ค่า ซี ซี เอ แล้วความต้านทานต้องต่ำๆนะครับ ความต้านทานถ้าไฟแรงๆเนี่ยนะครับ ความต้านทานจะอยู่แค่ประมาณ เอ่อ <coughs> สิบ สิบ กว่า ยี่สิบ กว่า สิบ กว่าประมาณนี้นะครับ สิบห้า สิบหก ประมาณนี้นะครับ แต่อันนี้ค่าความต้านทานมีตั้ง แปดสิบสอง นะครับ โอ้ คือยิ่งความต้านทานสูงเนี่ย ไฟก็ยิ่งอ่อน อ่า นะครับ มันจะผกผันกันแบบนี้นะครับ ถ้าค่า ค่า R เนี่ย ความต้านทานสูง ไฟ ไฟนะครับ ไฟในแบตเตอรี่ก็จะมีน้อย อันนี้สูงมากนะครับ ตั้ง แปดสิบ นะครับ อันนี้สูงมาก ตั้ง แปดสิบสอง จุด เอ่อ จุดห้าสี่ จุดหกสี่ นะครับ ดังนั้นแล้วก็คือไฟอ่อนมาก นะครับ ไฟอ่อนมาก ค่า C คือดูค่า ซี ซี เอ ก็รู้แล้วล่ะนะครับ มีแค่ สามสิบหก จริงๆแล้วมันต้องร้อยกว่า เกือบ สองร้อย แต่อันนี้แค่ สามสิบหก ดังนั้นแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ไฟเต็มนะครับ โวลต์เต็ม แต่เราจะลองเอาไปใส่ในเครื่องยนต์ดูนะครับ ว่าจะใช้ได้กี่วัน คือถ้าใช้ได้สักระยะหนึ่งสั้นๆ ก็ ก็สรุปเลยนะครับ ฟันธงเลยว่าเสีย เราก็คือต้องเปลี่ยนซื้อตัวใหม่มาใส่ เพราะว่าอย่างตัวนี้มันก็หลายปีละนะครับ ก็ชาร์จโอเคนะครับ ชาร์จไฟเข้า คือถ้าหากว่าเป็น คือคนทั่วไปเนี่ยนะครับ เวลาแบตเตอรี่อ่อนเขาก็เอาไปชาร์จไฟ นะครับ วัดดูโอเคไฟเต็มเสร็จแล้วก็เอาไปใช้ นะครับ แล้วเขาไม่ได้วัดค่า ซี ซี เอ นะครับ คือมันใช้มันใช้ได้นะครับ ถามว่าใช้ได้ไหมไฟเต็มแบบเนี้ยไฟใช้ใช้ได้ แต่จะใช้ได้สักระยะหนึ่งอาจจะไม่กี่วันอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันก็ไฟหมดอีกแล้วอย่างเงี้ยนะครับ คือการเก็บไฟของเขาไม่ไม่สมบูรณ์ นะครับ ก็ทำให้ต้องชาร์จบ่อยๆชาร์จบ่อยๆนี้นะครับ ก็สรุปแล้วก็คือจริงๆแล้วมันก็คือเสียนั่นแหละนะครับ ก็โอเค อันนี้เพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการชาร์จไฟ การวัดโวลต์ แล้วก็วัดค่า ซี ซี เอ นะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้เอาเป็นแนวทางนะครับ ในการไปแก้ปัญหาแบตเตอรี่ของตนเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะตามมาชมกันนะครับ หลังจากที่เราประกอบเข้า รถยนต์รถจักรยานยนต์เรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาสตาร์ทรถมาดูระบบไฟว่าไฟ ที่จ่ายเข้าไปในระบบนะครับ เครื่องยนต์เป็นไงบ้างนะครับ หลังจากที่เราชาร์จนะครับ โอเคครับ ครับตอนนี้เราก็จะลองเออ ทดสอบดูก่อนนะครับ ก็ เอามาต่อแบบง่ายๆก่อนนะครับ ดูว่าจะสตาร์ทติดหรือไม่นะครับ ก็คือก่อนหน้านั้นนะครับ เมื่อวานไม่ติดเลยนะครับ เพราะว่าวัดดูไฟแล้วไฟมีแค่ประมาณ เจ็ดแปด โวลต์เอง ตอนนี้ไฟเต็มนะครับอ่ะ ครับตอนนี้ ไฟขึ้นหมดเลยนะครับไฟทุกดวงนะครับขึ้นนะครับ ไฟคือคือเมื่อวานแบตเตอรี่คือหน้าจอ แอล ซี ดี ตรงนี้นะครับไม่ขึ้นเลย ตอนนี้ ตอนนี้ ตอนนี้จอ แอล ซี ดี ขึ้นหมด นะครับ อ่า ก็ ก็น่าจะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมตอนที่ประกอบเครื่องยนต์นะครับ อ่ารอบสุดท้ายอีกทีหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้เราก็ประกอบ แบตเตอรี่เข้าไปในเครื่องยนต์แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาทดสอบไฟกันนะครับว่าจะ ดีไหมนะครับไฟข้างหน้าโอเคนะครับ ไฟเลี้ยว โอเคนะครับ ซ้ายขวาเบรก ไฟเบรก โอเคทีนี้เรามาดูไฟหน้านะครับ ไฟ อ่า อ่าโอเค อ่าเลี้ยวไฟไฟเลี้ยวครับไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยว เลี้ยวอ่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อ่ะ นะครับก็โอเคนะครับ ก็ สมบูรณ์แบบนะครับระบบไฟ ก็คือแตกต่างจากเมื่อวานนะครับไฟมีแค่ แปดโวลต์เองนะครับ เจ็ดแปด โวลต์เองหลังจากที่เมื่อคืนเราชาร์จทั้งคืนนะครับก็ตอนนี้ ไฟก็มาตามปกตินะครับแต่อย่างที่ผมพูดนั่นแหละนะครับก็คือเอ่อ เอ่อเกรงว่าจะใช้ได้ไม่กี่วันแบบนี้นะครับอาจจะไม่กี่วันหรือว่าไม่กี่อาทิตย์ก็จะหมดอีกแล้วเงี้ยไฟนะครับเพราะว่าค่า ซี ซี เอ ที่เราวัดดูมีแค่ สามสิบ กว่าเอง สามสิบหก เอง ก็บ่งบอกว่าใกล้จะอวสานนะครับสำหรับแบตเตอรี่ก้อนนี้นะครับ ยังไงก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็คือเราตอนนี้เรายังไม่ซื้อแบตเตอรี่ใหม่นะครับ เราก็ใช้ชั่วคราวไปก่อนนะครับ สามารถที่จะขี่ในหมู่บ้านขี่ใกล้ๆได้นะครับ ไปตลาดไปโน่นนี่ แต่ถ้าขี่ไกลๆเป็นร้อยกิโลอย่างนี้ก็น่าน่าเสี่ยงนะครับ อาจจะ แบตเตอรี่หมดกลางทางอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าใช้ได้ไม่กี่วันจริงๆนะครับ ถ้าหมดจริงๆ เราก็คงจะไม่ชาร์จแล้วล่ะนะครับ ก็คือเปลี่ยน ก้อนใหม่ไปเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ มาพูดถึงนะครับ การที่แบตเตอรี่ของเราหมดนะครับ ก็ลองทดสอบการชาร์จไฟดูนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ตามปกตินะครับ แล้วก็อย่าลืมวัดค่า ซี ซี เอ ด้วยนะครับ อย่างที่ผมสาธิตทำให้ดูนะครับ ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ สาระดีๆแบบนี้ขอบคุณครับ